สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว หายไปหลายวันเลย คิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้มาดึกอีกแล้วนะคะ แต่มาพร้อมข่าวดีนะ อ่า ก่อนอื่นวันนี้ก็มาตามสไตล์เรานะ มาบอกคอนเทนต์ดีๆวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือจะมาแนะนำเรื่องพื้นที่สามสิบ พื้นที่สามสิบสามตารางวา สร้างบ้านเดี่ยวขายได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ใครๆหลายคนอาจจะงงชงนสงสัยนะคะ ก็คือพื้นที่ด้านข้างเหลือไม่ถึงสองร้อยตารางหรือโทษทีค่ะพูดผิด พื้นที่ด้านข้างนะคะ เหลือไม่ถึงสองเมตร จะสร้างบ้านขายได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ งั้นก่อนอื่นเลยก็อ๋อวันนี้มีข่าวดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ อ่า request เข้ามานะคะว่าต้องการบ้านโครงการเรานะคะที่จะให้สร้างตรงอำเภอเมืองนะคะ วันนี้มีข่าวดีแน่ๆนะคะ มารอฟังกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปฟังเพลงก่อน ขออนุญาตแชร์ชัวแชร์เชิญเพื่อนๆสักครู่เดียวนะคะ ฟังเพลงก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแชร์ ครึ่งนาทีค่ะแป๊บเดียวนะคะ มาแล้วค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะแล้วก็มามาคุยกัน ว่า ตามหัวข้อนะคะที่เขียนไว้นะคะว่า ว่าที่สามสิบสามตารางวานะคะสร้างบ้านขายได้หรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะสำหรับโครงการใหม่ของเรานะคะ เป็นบ้านหลังนี้นะคะแต่ว่าสร้างบนเนื้อที่นะคะสามสิบสามตารางวานะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองโคราชนะคะ ทำเล ทำเลทองเลยนะคะอยู่อำเภออยู่อำเภอเมืองทำเลทองเลยนะคะก็คืออยู่ ตรง เรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ตรงเขื่อนเขื่อนเก็บน้ำนะคะแล้วก็ใกล้ตลาด ออยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้ทุกอย่างเลยนะคะรับรองว่า ใครที่ตามหรือว่ารอ โครงการของเราที่จะ ขึ้นที่อำเภอเมืองนะคะ ก็ ตรงนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเนื่องจากว่าราคาที่ดินตรงนี้นะคะ ราคาที่ดินอำเภอเมืองแล้วก็ตรงนี้ตรงจุดที่เราจะสร้างนี้นะคะราคาสูงมากนะคะ ราคาของโครงการนี้ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงราคาไปนิดหน่อยนะคะจะเป็น บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ก็คือหลังนี้นะคะหลังเดิมนะคะ บ้านชั้นเดียวสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะจอดรถได้สองคันนะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่สามสิบสามตารางวานะคะในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะฟังไม่ผิดค่ะในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็ถ้าจะดูรายละเอียดชัดๆก็เดี๋ยวเลื่อนลงไป ก่อนโพสต์นี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เลื่อนลงไปก่อนโพสต์นี้โพสต์หนึ่งนะคะ จะมีรายละเอียดของโครงการนี้นะคะ ก็คือเป็นโครงการ ดิฟเฟอเร้นท์ แปดสิบเก้า นั่นเองนะคะ เป็นโครงการที่เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะเลย จริงๆแล้วมันมันไม่ไม่ตรงคอนเซปต์เรานะคะ เพราะเราต้องการจะสร้างบ้าน ขายในราคาไม่เกิน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าเนื่องจากว่ามี เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามามากเลยว่าต้องการที่จะอยู่บริเวณอำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมืองโคราชนะคะ เราก็เลยหาที่มาแล้วก็วันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียด แล้ววันนี้ก็เลยได้ความรู้ดีๆมาแนะนำบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือ อ่าตำแหน่งนี้ที่เราสร้างนะคะ ก็จะสร้างอยู่บน แต่ละหลังนะคะ จะสร้างอยู่บนเนื้อที่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ เพื่อนๆหลายท่านที่ ยังไม่เคยสร้างบ้านขายนะคะ อาจจะสงสัยว่า อ้าว สามสิบสาม ตารางวาเนี่ย มันสร้างบ้านเดี่ยวได้ด้วยเหรอ เพราะว่าตามพระราชบัญญัติ ตามพรบจัดสรรนะคะ เขาบอกว่าพื้นที่ที่พื้นที่ที่จะสร้างบ้านเดี่ยวขายได้เนี่ย ก็คือบ้านเดี่ยวที่จะสร้างขายเนี่ย อยู่ดีๆเสียงก็แหบนะคะ บ้านเดี่ยวที่จะสร้างขายเนี่ย จะต้องมีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ตารางวานะคะ แล้วทำไมบ้านโครงการเราถึงมีเนื้อที่เพียงแค่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรา จริงๆแล้วเค้กอะต้องการที่จะให้เพื่อนๆได้ได้มีพื้นที่ใหญ่โตกว้างขวางนะคะ แต่เนื่องจากว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่สร้างมาเพื่อ เพื่อ สร้างมาตามคำเรียกตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ที่บอกว่าต้องการที่จะอยู่อำเภอเมืองนะคะ แล้วพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองเช็คราคาที่ดินดูได้นะคะ เพราะฉะนั้นราคา บ้านเราโครงการนี้ก็จะราคาโดดสูงกว่า โครงการอื่นๆเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่สูงกว่าโครงการอื่นๆ แต่สูงกว่า โครงการของเราในที่อื่นๆ <laughs> เข้าใจไหมคะเนี่ย ฟังแล้วงงๆนะ ก็คือราคาไม่ได้สูงค่ะ ราคามันตามราคาที่ดิน นะคะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยก็เลยจะได้เนื้อที่จำกัดนะคะ เนื้อที่ที่ให้ได้สูงสุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ สามสิบสาม ตารางวาเท่านั้นนะคะ งั้นเรามา ไขข้อสงสัยที่เราโพสต์เอาไว้ที่หัวข้อว่าแล้วพื้นที่ สามสิบสาม ตารางวาเนี่ยสามารถสร้างบ้านขายได้เหรอ เพราะว่าตามพระราชบัญญัติ พรบจัดสรรเนี่ยเขาบอกว่าจะสร้างบ้านเดี่ยวขายเนี่ยจะต้องมีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ตารางวา แล้วทำไมเราถึงสร้าง สามสิบสาม ตารางวาได้นะคะ ก็คือโครงการนี้ทางโครงการนะคะจะมีด้วยกันเพียงแค่หกหลังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูผังเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดก่อน จะมีด้วยกันเพียงแค่หกหลังเท่านั้นนะคะ หกหลังเท่านั้นก็แปลว่า อ่าเราเราไม่ได้เข้าอ่าเราไม่ได้ขออนุญาตจัดสรรเราไม่ได้เข้าเงื่อนไข การขออนุญาตจัดสรรเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่ามีเนื้อที่ตั้งแต่หกสิบตารางวาขึ้นไปนะคะเพราะเพราะฉะนั้นบ้านโครงการเราก็จึงสามารถสร้างอยู่บนเนื้อที่สามสิบสามตารางวาได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเดี๋ยวจะเอาผังให้ดูนะคะเดี๋ยวจะเอาผังให้ดู ให้ดูเลยไหมนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผังให้ดูว่า อันนี้เราไขข้อข้องใจข้อแรกไปแล้วนะคะว่าเพราะอะไรเราถึงสร้างบ้านเดี่ยวขายในราคาเอ้ย ใน โทษทีค่ะทำไมรวนขนาดนี้ เพราะอะไรเราถึงสร้างบ้านเดี่ยวขายบนเนื้อที่เพียงสามสิบสามตารางวาได้นะคะอ่าเราไขข้อข้องใจไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูอีกข้อหนึ่งว่าอ่า พื้นที่ด้านข้างเนี่ยนะคะมันเหลือไม่ถึงสอง มันเหลือไม่ถึง ปกติแล้วด้านข้างซ้ายขวานะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรคะ แนวเขตนะคะแนวเขตที่ดินที่ติดกับพื้นที่ข้างเคียงนะคะพื้นที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เหลือไม่ถึงสองเมตรนะคะแล้ว แล้วเพราะอะไรเราถึงสร้างได้นะคะเพราะอะไรถึง ถึง ขออนุญาตผ่านเพราะอะไรถึงสร้างได้นะคะ ก็เราจะมาบอกเทคนิคกันนะคะปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านข้างเนี่ยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาที่มันติดกับเพื่อนเพื่อนข้างเคียงนะคะที่ที่ติดกับพื้นที่ของคนอื่นน่ะหรือว่าติดกับบ้านหลังอื่นติดกับรั้วของคนอื่นเนี่ย ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะต้องห่างกันไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะคะ แต่ในกรณีของเราเนี่ย เนื่องจากว่าพื้นพื้นที่ พื้นที่ ของบ้านเราอ่ะอยู่ที่สามสิบสามตารางวานะคะพื้นที่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็เหลือไม่ถึงสองเมตรแน่นอนนะคะแต่เพราะอะไรเราถึงสร้างได้นะคะ เราก็ใช้เทคนิคง่ายๆนะคะตรงนี้มันจะมีข้อยกเว้นอยู่นะคะในทางกฎหมายนะคะก็ปกติแล้วจะต้องมีพื้นที่ เหลือ อย่างน้อย สอง เมตรนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่เรามีเนื้อที่เหลือไม่พอทำยังไงนะคะ วิธีการ วิธีการจริงๆแล้วตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือ จะสามารถ จะสามารถสร้าง จะสามารถสร้างใกล้มากกว่า สอง เมตรได้ก็ต่อเมื่อเพื่อน เพื่อนบ้านข้างเคียงน่ะอนุญาตนะคะ เซ็นอนุญาตนะคะ อนุญาตตรงนี้เขาจะเรียกว่าการเซ็นชิดแนวเขตนะคะ ก็คือสามารถให้สร้าง ขยับเข้ามาใกล้ได้มากกว่า สอง เมตรนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็คือต้องมี การต้องมีใบอนุญาตจากเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ แต่ในกรณีของเราเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราไม่ได้ไปขออนุญาตเพื่อนบ้านข้างเคียง แต่เราขยับบ้านของเราเองเข้ามานะคะ ขยับบ้านของเราเองเข้ามา แล้วเราก็เซ็นชิดแนวเขตเฉพาะในโครงการของเราเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบริเวณที่จะไปติดกับเพื่อนบ้านข้างเคียงตัวนั้นเราก็ ให้เป็น สอง เมตรตามปกติ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปขออนุญาตเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ ด้วยวิธีการนี้นะคะ ที่เรียกว่าการเซ็นชิดแนวเขตเนี่ย สามารถทำให้เราสามารถก่อสร้างบ้านได้ ใกล้ขึ้นนะคะ จากที่ปกติแล้วจะต้องห่างกัน สอง เมตรก็สามารถขยับเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเข้ามา เข้ามาถึง ห้าสิบ เซนนะคะ เอ้ย ถ้าหากว่าเข้ามาถึงครึ่งเมตรหรือ ห้าสิบ เซนถูกต้องแล้วค่ะ เข้ามาถึงครึ่งเมตรหรือ ห้าสิบ เซนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่ากรณีเนี้ยที่เข้ามาใกล้ขนาดเนี้ย ผนังฝั่งนั้นน่าจะต้องเป็น อ่า เป็นผนังเรียบ หมายถึงอะไร เป็นผนังทึบทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่มีช่องแสง ไม่มีประตูหน้าต่างนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่กรณีเนี้ยมันเป็นกรณีที่ว่าเราเซ็นกันเองนะคะ มันเป็นบ้านโครงการเราทั้งหมดเลยนะคะ เราก็เราก็เพียงแต่แนบสัญญา เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในในเอกสารแต่ละหลังว่าอนุญาตให้ปลูกชิดปลูกชิดได้มากกว่า สอง เมตรนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าการเซ็นชิดแนวเขตนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะสร้างบ้านขยับเข้ามาได้ใกล้กัน ได้ใกล้กันมากกว่า สอง เมตรนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ใน รายละเอียดของการขออนุญาตต่างๆนะคะ มันก็จะมีข้อยกเว้นไว้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่หรือว่าอบต.ได้นะคะ หรือว่าปรึกษาคนเขียนแบบคนออกแบบก็ได้นะคะ ถ้าอย่างยกตัวอย่างเช่นการเซ็นชิดแนวเขตหรือว่าการปลูกบ้าน ใกล้กันมากกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ ก็ยังมีข้อยกเว้นเลยนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะคะ ปกติแล้วในกฎหมายแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ มันจะไม่ได้มีแบบว่าเป๊ะๆตายตัวนะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มันจะมีข้อยกเว้นอยู่ ถ้าเราไม่รู้เรื่องตรงนี้เราก็สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะรู้เรื่องรู้รายละเอียดมากกว่าเรา เขาก็เขาจะรู้ธรรมเนียมปฏิบัติรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ เขาจะสามารถชี้แนะเราได้นะคะ แล้วก็ เราบางทีเรายังไม่ต้องเครียดเกินไปนะคะ แล้วก็เราอาจจะมีความรู้ไม่ครบ ไม่ครอบคลุม ไม่รอบคอบหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถปรึกษาทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เขาก็จะมีคำชี้แนะคำ วิธีการหรือว่าทางออกให้เราดีๆได้นะคะ ก็วันนี้ก็มาให้ความรู้สองเรื่องนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูโครงการใหม่ของเราดีกว่านะคะ นี่วันนี้มา มาแบบแบนเนอร์ใหม่นะคะ ด้านบนนี่ด้านบน ด้านบนจะมีเลขบัญชีด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเปิดรับจองกันนะคะ ไม่ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเพื่อนๆว่าโหมาดึกขนาดนี้แค่จะมาจองนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เวลานะคะ ให้เวลา ถึงพรุ่งนี้นะคะ ก็มาดูโครงการเรากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผังนะคะ แป๊บนึงนะคะ พอดี พอดีเมื่อกี้นี้ปิดไป ก็เลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยนะคะ นี่นะคะ มาเดี๋ยวจะพา พามาดูผังโครงการเรานะคะ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับกล้องก็ได้ค่ะ กลับกล้องก่อน นี่นะคะ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเนี่ย โทษทีนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ เป็นผัง โครงการ ดิฟเฟอเร้นท์ แปดสิบเก้า นะคะ โครงการที่อำเภอเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่า เดี๋ยวกลับมาดูหน้ากันดีกว่านะคะ ก็คือโครงการนี้นะคะ มีทั้งหมดแค่เพียง หกหลังเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็รีบจับจองเข้ามานะคะ จะเห็นว่า อ่า ค่อนข้างแต่ละหลังค่อนข้างชิดกันเลยใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าเราต้องมีการเซ็นชิดแนวเขตนะคะ แล้วก็เห็นถนนทางด้านขวานี้ไหมคะ กลับมา ดูกับคลิป เบี้ยวไหมเนี่ย เมื่อกี้เห็นเห็นหน้าถนนไหมคะ ทางด้านขวานะคะ ที่ที่เป็นถนนนะคะ แล้วก็ สุดถนนน่ะ คือมองออกไป ออกไป มองออกไปทางถนนนะคะ ตรงนั้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ตรงนั้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นชุมชนนะคะ ก็คือเป็นเป็นย่านเจริญเลยทีเดียว เป็นทำเลทองเลยแหละนะคะ ก็จะมีบ้านทั้งหมดหกหลังนะคะ ในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รับรองว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าราคาที่มันแพงเนี่ยก็คือราคาที่ดินล้วนๆเลยนะคะ พอดีราคาที่ดินตรงนี้ค่อนข้างสูงนะคะ จริงๆแล้วอ่ะตามคอนเซปต์เรานะคะ เราจะไม่เลือกที่ดินแบบนี้นะ แต่ว่าพอดีเพื่อนๆนะคะ request เข้ามาว่าอยากได้มากเลย ต้องการมากเลยนะคะ ก็ เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ อ่า ใครติดต่อ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วเนาะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ พอดีเมื่อกี้ อ่าสัญญาณตัดไป เขาบอกว่าสัญญาณอ่อนนะคะ ก็อีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ ต่อต่อเลยเนาะ คืออย่างนี้นะคะ โครงการนี้นะคะ ออยู่อำเภอเมืองโคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจก็ ใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามานะคะ ถ้า ปกติแล้วโครงการเราเนี่ยทุกโครงการนะคะ จองอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จองอยู่ที่หนึ่งหมื่นจองอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็อีกหนึ่งเดือนทำสัญญานะคะ โครงการเราจะเริ่มสร้างหลังจากที่เพื่อนๆจับจองกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่จองเราก็ยังไม่สร้างนะคะ รูปแบบการสร้างนะคะ ก็คือเราจะสร้างหลังแรกก่อนนะคะ หลังเดียวนะคะ แล้วก็หลังแรกเนี่ยจะสร้างเสร็จประมาณ ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็หลังต่อไปคือหลังที่สองถึงหลังที่หกเนี่ยเราจะสร้างพร้อมกันเลยนะคะ เราจะสร้างพร้อมกันเลย ก็ใช้ระยะเวลา อ่า หมายถึงหลังหลังแรกสร้างเสร็จแล้วนะคะ หลังที่สองถึงหลังที่หกเนี่ยก็ใช้เวลาเท่ากันนะคะ ก็คือ สี่ถึงหก เดือนนะคะ หรือว่าถ้าจะ นับตั้งแต่หลังแรกก็คืออ่า หลังที่สองถึงหลังที่หกเนี่ยจะใช้เวลาในการก่อสร้างอยู่ที่ หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆจองเข้ามาระหว่างนี้ก็สามารถที่จะผ่อนดาวได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอ่า ก็ยังไงก็มาคุยกันนะคะ รับรองว่ายินดีช่วยเพื่อนๆให้มีบ้านหลังแรกนะคะ ยินดีจบทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้นะคะอ่าไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่า หรือว่า ย้อนไลฟ์นะคะ ก็ ใครใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ อ่าพิมพ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขาเรียกว่าพิมพ์อะไร ก็พิมพ์ข้อความเข้ามานะคะว่า อ่า ซี เอฟ นะคะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆกว่านั้นดีกว่า พิมพ์เข้ามาว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ พิมพ์เข้ามาว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ พิมพ์เข้ามาว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็พิเศษเลยสำหรับคนที่พิมพ์เข้ามาว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามารถใช้เงินจองบ้านได้เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทสามารถจองบ้านโครงการนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านโครงการเราจองเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่แต่ถ้าใครที่ได้ดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้ามาว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ จะสามารถจองได้ในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นเลขบัญชีนะคะ โอนเข้าบัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะ สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว นอนหลับฝันดี ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย